สวัสดีท่านผู้ชมและเราธรรมนิสต้าทุกท่านค่ะ พระสูตรในสวนพระสูตรที่ 37 แล้วนะคะ ก็ชื่อยาวสักนิดหนึ่งสปุพพัณหสูตรนะคะสปุพพัณหสูตรนั่นเอง พระสูตรนี้ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่ ทรงใช้ปัญญานะคะ แสดงธรรมให้คนเห็น เรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งเชื่อกันมาเนิ่นนาน แม้แต่ในครั้งพุทธกาลก็ตามก็คือเรื่องของ ฤกษ์ยามนั่นเองค่ะ เห็นไหมมีมาตั้งนานแล้วนะคะ ปัจจุบันผ่านไป 2,600 ปีก็ยังมีกันอยู่นะคะ ในพระสูตรนี้ค่ะ สปุพพัณหสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสให้ยึดถือการกระทำที่สุจริตทางกาย ทางวาจา และทางใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าเราทำกายสุจริต วาจาสุจริตนะคะ มโนสุจริต แบบนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าเวลาใด ฤกษ์ใดนะคะ ฤกษ์นั้นก็เป็นฤกษ์งามยามดี ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งหมอดูพึ่งฤกษ์ยามก็ได้ค่ะ ทรงตรัสในพระสูตรเอาไว้ดังนี้ ครูบิ๊กขออนุญาตอัญเชิญนะคะ ภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริต ด้วยกาย วาจาใจในเวลาเช้า เวลานั้นก็เป็นเวลาที่ดี สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจาใจในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาที่ดี สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจาใจในเวลาเย็น เวลานั้นก็เป็นเวลาที่ดีนะคะ สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นก็ชื่อว่าเป็นฤกษ์งามยามดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดีค่ะ ทีนี้ก็มาดูนะคะว่าแล้วฤกษ์ยามที่หมอดูทั้งหลายเขาให้กับเราอะค่ะ แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีผลอะไรไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่า ฤกษ์ยามที่หมอให้เนี่ยก็เป็นเพื่อทำให้เราเนี่ยค่ะผู้ประกอบกิจการนั้นมีกำลังใจดีนั่นเองค่ะ แต่ตัวเลขเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผลประกอบการเลยนะคะ สิ่งที่เกี่ยวที่พระพุทธเจ้าบอกไปแล้วก็คือการทำกายวาจาและใจของเราให้สุจริตนั่นเองค่ะ ผู้รู้บางท่านนะคะ เวลาที่มีคนมาขอฤกษ์ขอยามเนี่ย ท่านก็ถามผู้มาขอฤกษ์ยามกลับไปว่าแล้วสะดวกวันไหนล่ะ เวลาไหนท่านก็บอกว่าก็เอาฤกษ์นั้นเวลานั้นนั่นแหละ เพราะว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่โยมสะดวกอย่างไรเล่านะคะ อันนี้ก็เป็นพระทางสายปัญญานะคะ หรืออย่างหลวงปู่พุทธทาสภิกขุค่ะ ในช่วงที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ คนก็ไปขอน้ำมนต์นะคะ เพื่อมารด ท่านก็กลับไปท่านก็ถามว่าแล้วโยมทำอะไรเขาก็บอกว่าทำสวน ท่านก็บอกว่าให้กลับไปขุดหลุมนะ ขุดจนกระทั่ง เหงื่อออกเลยนะ <laughs> ญาติโยมก็กลับไปขุดหลุมในสวนนะคะในไร่จนกระทั่งเหงื่อออกแล้วก็กลับมาหาท่านก็บอกว่านี่ไง รดน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วเพราะเหงื่อนั่นแหละคือน้ำมนต์ที่ดีที่สุดนะคะก็ในเมื่อโยมทำสวนทำไร่ ขุดหลุมแล้วก็ไป ปลูกผลไม้ นะคะลงไปในหลุมเหล่านั้นแหละ <laughs> เกษตรกรผู้นั้นก็กลับไปแล้วก็ปลูกต้นไม้ในที่สุดต้นไม้ก็โตไปขายได้ราคาดีเห็นไหมคะเหงื่อนั่นแหละคือน้ำมนต์ที่แท้จริงก็คือต้องทำงานเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนให้พึ่งมงคลในตัวเองค่ะคือสอนให้พึ่งตัวเองนั่นเองค่ะ แล้วก็มีนะคะปราชญ์ทางพุทธศาสนาของยุครัตนโกสินทร์คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะคะท่านปอ.ประยุตโตท่านก็เคยตอบคำถามของศิษยานุศิษย์เอาไว้ค่ะ ในเรื่องนี้แหละว่าควรจะเชื่อเรื่องฤกษ์ยามดีไหมนะคะ ท่านได้ตอบเอาไว้ดีมากเลยค่ะท่านตอบเอาไว้ว่าถ้าเชื่อเรื่องนี้แล้วไม่เสียหลักกรรมก็ใช้ได้นะคะคำว่าไม่เสียหลักกรรมของท่านคือหมายถึงอย่าไปโยนทุกอย่างให้ฤกษ์ผานาทีเวลาเท่านั้นเท่านี้นะคะ อย่าไปโยนทุกอย่างให้เป็นเรื่องของฤกษ์ยามโดยไม่ทำอะไรเลยนะคะฤกษ์ยามก็อย่าลืมนะคะเป็นแค่กำลังใจแต่ว่าผลของการประกอบกิจการจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับกุศลกรรมของเราผู้ประกอบกิจมากกว่าค่ะ เอาละค่ะนี่คือสปุพพัณหสูตรนะคะที่เอามาคุยกันในสวนสวยๆบรรยากาศแบบนี้นะคะถ้าท่านชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปแล้วก็แชร์ให้กับคนที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ พร้อมๆกันนั้นถ้าอยากจะติดตามคลิปที่ดีเพื่อการเดินทางทางจิตวิญญาณแบบนี้อีกก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Dhammanista Channel ช่องสำหรับนักเดินทางทางจิตวิญญาณด้วยนะคะครูบิ๊กมีคลิปที่ดีๆแบบนี้มานำเสนอเกือบจะทุกสัปดาห์เลยค่ะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ